ช่วงนี้ผมจะมาสรุปยอดจองรถมอเตอร์ไซค์ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในปีนี้มียอดรวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คัน โดย Yamaha มีตัวเลขการจองสูงสุดอันดับที่หนึ่ง เป็นเวลา ห้า ปีติดต่อกัน เริ่มจากปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียอดจองทั้งสิ้น หนึ่งพันสามสิบสาม คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดร้อยสามสิบสี่ คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันสี่สิบแปด คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดร้อยสี่สิบหก คัน และในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Yamaha มีตัวเลขการจองทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน ครองอันดับที่หนึ่งเป็นเวลา ห้า ปีติดต่อกันครับ อันดับที่สองเป็นของสตรอม รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ปีที่แล้วทำได้ หนึ่งร้อยสิบห้า คัน ปีนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ คัน อันดับสาม Honda หกร้อยเจ็ดสิบแปด คัน ในช่วงปีที่ผ่านมาไม่มีการแจ้งตัวเลขการจองแต่อย่างใด ส่วนปีนี้ หกร้อยเจ็ดสิบแปด คัน เป็นตัวเลขของรุ่น แด็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด Special Edition ส่วนรุ่นอื่นๆ ไม่ได้มีการแจ้งตัวเลขแต่อย่างใดครับ อันดับที่สี่ และผิด หกร้อยสิบสี่ คัน มันคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกยี่ห้อหนึ่งที่ถือว่ามาแรงทีเดียวครับในงานครั้งนี้ อันดับห้า เฟโล ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คัน อันดับหก ซีโฮ สี่ร้อยสามสิบหก คัน ก็จะเห็นได้ว่าแบรนด์แปลกๆ ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่กำลังแจ้งการเติบโตในวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทย อันดับที่เจ็ด Royal Enfield ปีที่แล้ว สี่ร้อยสิบสาม คัน ปีนี้ สองร้อยห้าสิบสอง คัน อันดับแปด Harley Davidson ปีที่แล้ว สามร้อยสิบห้า คัน ปีนี้เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คัน อันดับเก้า เป็นของ Suzuki ครับ ปีที่แล้ว สองร้อยห้าสิบเก้า คัน ปีนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ คัน อันดับสิบ BMW ปีที่แล้ว เจ็ดสิบหก คัน ปีนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คัน มากขึ้นกว่าเดิมถึง หนึ่ง เท่าตัว อันดับ สิบเอ็ด Triumph ปีที่แล้ว เก้าสิบเอ็ด คัน ปีนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คัน ก็มีการเติบโตมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบสอง เป็นของ Kawasaki ครับ ปีที่แล้ว สองร้อยหกสิบเจ็ด คัน ปีนี้เหลือเพียงแค่ สี่สิบสอง คันเท่านั้น นับเป็นตัวเลขการจองที่น้อยที่สุดของ Kawasaki ตั้งแต่มีการจัดงานมอเตอร์โชว์เป็นต้นมา ต้องบอกเลยครับว่า Kawasaki นั้นกำลังลำบากเป็นอย่างยิ่งในเวลานี้ ส่วนค่ายอื่นที่มีคนถามถึงเช่นดูคาติ ไม่ได้มาร่วมงานครั้งนี้แต่อย่างใด ปีที่แล้วมีตัวเลขการจอง หกสิบห้า คัน ส่วน เค ที เอ็ม Husqvarna Bajaj ก็เช่นกันครับ ไม่ได้มาร่วมงานแต่อย่างใด กำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงผู้นำเข้ารายใหม่ และนี่ก็คือบทสรุปตัวเลขการจับจองรถมอเตอร์ไซค์ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ครับ